ผม IZE Used Car ครับผม วันนี้ขอนำเสนอรถใช้งานราคาถูก อีกหนึ่งคันนะครับ กับแบรนด์ Toyota คันนี้เรียกว่า Toyota hi torque หรือ อัลติสเล็กนะครับผม รถโดยรวมสวยงามนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ แอร์เย็นภาษีไม่ขาด สีสันสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันนะครับผม คันนี้เป็นสีเขียว เดิมโรงงานสีสันเงาฉ่ำดีนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานเล็กน้อย โดยรวม 80-90% สีสวยนะครับ เงาฉ่ำทั้งคันนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักนะครับ เครื่องดีช่วงล่างขับนิ่มนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงาน ยาง Bridgestone ดอกหนาใช้งานได้ยาวนะครับ โดยรวมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมสามารถขับขี่ได้เลยไม่ต้อง service อะไรเพิ่มเติมนะครับ ขับทางไกลได้ไร้ปัญหานะครับผม เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับภาษีไม่ขาดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ตากล้องแผ่น อันนี้ถ่ายก็สีเงาฉ่ำดีนะครับผม ขับมาจากแถวสมุทรปราการเมื่อวานมาบ้านผมก็50โลก็ไร้ปัญหานะครับ ภายใน ผ่านการทำสปาภายในสปาห้องเครื่องขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันก็ใช้งานได้ครบนะครับเบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานสะอาดสะอ้าน ดูดฝุ่นฆ่าเชื้อให้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ รถสวยๆนะครับ พร้อมใช้งาน หาขับขี่นะครับ ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนนะครับ ขับหาหมอนะครับ ขับจ่ายตลาดสบายๆนะครับ ถูกกว่าเวฟมือสองนะครับ 70,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องและด้านท้ายกันนะครับ ภายในก็กว้างขวางนั่งสบายดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายก็กว้างขวางดีใส่ของได้ดีนะครับ ฝากระโปรงก็เดิมโรงงาน ซอกเซิร์กเดิมโรงงานนะครับ บอดี้สวยนะครับ ไม่มีตัดต่อนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักนะครับ ยางอะไหล่ต่างๆ ก็อยู่ครบนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเครื่องยนต์แล้วก็ดูห้องเครื่องกันครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เสียงดังเพราะนะครับ ไม่มีเคกนะครับ เดินเรียบไม่มีสะดุดนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ผมไม่มีไอนะครับ นี่นะครับห้องเครื่องก็ผ่านการทำสปาให้เรียบร้อยนะครับ นิ่งเงียบดี ตัวนี้เป็นเครื่อง 4A เดิมโรงงาน 1,600 นะครับ ประหยัดนะครับอึดถึกทนนะครับผม รถรุ่นใหม่ๆก็ยังเอาเครื่องตัวนี้ไป service นะครับ เสียที่ไหนซ่อมที่นั่น ช่างซ่อมได้ทั่วประเทศนะครับผม ซ่อมได้ดี รถพร้อมใช้งาน ซอกเซิร์กเดิมนะครับ สติกเกอร์ ทุกอย่างก็อยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับผม นี่นะครับเราเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถToyota hi torque คันนี้หรืออัลติสเล็กนะครับรถก็มีแอร์แบ็กนะครับเหยียบเกียร์ใส่เกียร์ D เหยียบเบรกแท่นเครื่องก็ไม่สั่น ใส่เกียร์ R แท่นเครื่องก็ไม่สั่นนะครับ นี่นะครับอัตราเร่งตอบสนองได้ดีนะครับช่วงลงช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับวิทยุเป็นของ Kenwood นะครับสามารถเล่น USB AUX ได้นะครับแอร์เย็นฉ่ำนะฮะ ระบบไฟฟ้านะครับก็คือลงได้ครบนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับ ขับนิ่มนะครับโยนลูกระนาดก็ไม่มีดังนะครับผมนี่นะครับหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับไม่ผิดหวังเดินทางใกล้ไกลปลอดภัยสะดวกสบายนั่งได้หลายคนนะครับ รถอยู่พุทธมณฑลสาย2นะครับผม นี่นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งให้ฟรีนะครับผม ต่างจังหวัดมีบริการส่งสไลด์ออนถึงหน้าบ้านนะครับ หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนมีหน้าร้านชัดเจนนะครับสามารถมัดจำได้ส่งได้ส่งจริงนะครับมีเครดิตพอประมาณนะครับหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมขอบคุณครับ